สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ กะ มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวโทนคนเก่าคนเดิมครับในช่อง ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะแบ้ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับบรรยากาศยามค่ำ นะห้องแล้วครับ สงสัยได้ยินเสียง โอ้ <coughs> ทักทายแล้ว ทองพูน <laughs> น้ำแห้งครับ พี่น้อง น้ำ มื้อเช้าหลายครับ ค่ำมา มื้อเดียวครับเพราะว่าฝนมันบ่เคยตกเนาะครับเนาะ น้ำมันบ่อยู่โตครับแป๊บเดียวมันก็แห้งครับ แต่ก็ไข่ ของดอกเตอร์สมพงษ์ก็คือสิ แตกอยู่ครับ ถืกแดดเดียวก็แตกแล้วครับแต่ว่า น้ำก็คือสิแห้งคือสิบ่ใหญ่ครับกบ ลูกเพิ่นก็คือสิบ่ใหญ่หรอกครับ บ่เป็นหยังครับเพราะว่า เบิ่งแล้วมื้อเช้าเนี่ยกบกบตัว เมียของดอกเตอร์สมพงษ์นี่ยังไข่บ่หมดครับในท้องยังมีไข่เหลืออยู่ครับ ถ้าเกิดว่าฝนมาอีกเพิ่นเข้าคู่กันอีกเพิ่นก็สิไข่อยู่เรื่อยๆครับกบ มีเวลาในการไข่ตลอดครับ มื้อนี้เพาะ ไข่ได้ส่ำนี้มื้ออื่นจับใส่บ่อเข้าคู่กันอีกก็ไข่อีกครับ <coughs> บ่ได้ไข่รวดเดียวหมดครับถ้าไข่รวดเดียวหมดก็เพิ่นก็สิเว้นระยะประมาณ สามเดือนเนาะครับเนาะในการสร้างไข่ของเพิ่นขึ้นมาอีก ตู้รู้ครับ ไปหยอกกันอยู่กับโดเมื่อกี้ เล่นขี้ต้มกันเปื้อนเลย นี่ครับ กินซะเกลี้ยงเลยทองพูนกับทองทาน ทองพูนกับทองทานกินเกลี้ยงเลยครับ บ่ว่าสิเป็นใบไม้บ่ว่าสิเป็นอาหาร สุดยอดครับ เบิ่งติล่ะ ป๊าดคือสิหิวคัก บรรยากาศครับ ปู่เพิ่นก็ได้ปล่อยงัวออกมาย่างเนาะครับเนาะเพราะว่า น้ำมันแห้งครับ ถ้าน้ำแห้งแบบนี้ กบที่ออกไปเมื่อคืนก็ สิกลับเข้าบ่อครับ เพิ่นสิกลับเข้าบ่อเองเลยครับเพราะว่าที่เพิ่นออกมานี่เพื่อที่สิมาหาคู่ วางไข่ แต่ถ้าน้ำมันแห้งเพิ่นก็สิบ่สามารถวางวางไข่หรือว่าหาคู่ได้เพิ่นก็สิกลับกลับเข้าบ่อครับ มื้ออื่นถ้าเบิ่งครับ ถ้ามื้อแลงฝนบ่ตก มื้อเช้ามาถ้าน้ำ บริเวณข้างๆจั่งซี้แห้งมื้ออื่นมาเบิ่งเลยครับในบ่อกบกบสิเพิ่มขึ้นมาทันทีครับ ครับ เดี๋ยวจัดการ ทองพูนกับ <coughs> ทองทานก่อนเนาะครับเนาะ เพราะว่า เพิ่นหิวแล้วครับเดี๋ยวสิจัดการเพิ่นก่อนเนาะ เบิ่งติล่ะครับ เบิ่งเพิ่นไปเล่นกับไอ้โดมา ไปเล่นกันในในทุ่งนาแหม ก็เปื้อนแล้วหล่าเอ้ยเลียติละบาดนี่เลียขนเจ้าของติละบาดนี่ ครับ มื้อนี้ ช่างเพิ่นก็เทคาน เสร็จเนาะครับเนาะแล้วก็ได้เสา เสา เจ็ดต้นครับ ที่เทแล้วมื้อนี้เนาะครับ ได้เสาเจ็ดต้นครับ สุดยอดครับ สุดยอดทีมช่างครับ มื้อนี้เพิ่นก็ มื้ออื่น น่าจะหยุดครับช่างมื้ออื่นวันแรงงานเนาะครับเนาะก็ เป็นมื้อหยุดพักผ่อนครับ ครับ ให้ชมครับ ให้ชม เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงครับ บ่าวโทนออกมาก็ ตื่นสี่โมง หน่อยๆแล้วก็ ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี แล้วก็ กินกาแฟแล้วก็ออกมาครับ ประมาณห้าโมงครับช่างเพิ่นกลับบ้านแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นมื้อนี้บ่มีหยังให้เฮ็ดแล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่าถ้าเฮ็ดค้างไว้ก็เดี๋ยววันหยุดฝนตกฝนหยังอีก ก็รอ เปิดงานอีกครับหลังวันหยุดวันแรงงานเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจัดการคอกให้ทองพูนกับทองทานก่อนครับ เดี๋ยวบ่าวโทนสิได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเองเนาะครับเนาะ ครับก็ เรียบร้อยครับ ปัดกวาดคอกเรียบร้อยครับสะอาดสะอ้านดีครับแห้งครับ แล้วก็ได้มัดผักให้เพิ่นแล้วเนาะครับ เรียบร้อยครับสำหรับ ทองพูนกับทองทานเนาะครับเนาะ ตูรู้ ให้เพิ่นเคลียร์ร่างกายเพิ่นก่อนครับเป็นเหล่นสกปรกมากครับ โรนโด เนี่ย เพิ่นเลียออกจนเกลี้ยงแล้วครับ สุดยอดเลย รักสะอาดแต่ชอบสกปรกครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ไปนั่งเลียนั่งถูของเพิ่น หิวครับ หิวแล้ว ฮู้อีกครับว่าเอาอาหารไว้ไส ครับ ตูหลูหิว หิวไปก็มากินครับก็ จัดการให้ตูหลูเนาะครับเนาะ ตูหลูแล้ว ทองพูนทองท่านแล้วก็เหลืออาหารของทองพูนกับทองท่านครับ อาหารน้ำ ก็จัดการให้เพิ่นเดี๋ยวสิเอา ทูน่าครับของตูหลูให้เพิ่นกินอาหารเม็ดก่อนเนาะครับอันนี้เหลืออยู่เครื่องนึงครับ ให้ตัวนี้เพิ่นแล้วเดี๋ยวก็สิ พาไปเบิ่ง ดอกเตอร์สมพงษ์ครับคลิปหน้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกเตอร์สมพงษ์ว่า เมียเพิ่นยังอยู่บ่เนาะครับเนาะหลังจากเพิ่นไปตามหาเมีย ได้เมียกลับมาบ้านครับ แต่ลูกเพิ่นก็ต้องลุ้นอีกครับถ้ามื้อแลงฝนบ่ตกจั่งใดก็บ่มีบ่เหลือครับน้ำแห้งก็คือ ก็บ่น่ารอดครับ ถึงแม้ว่าสิตักไปใส่บ่อก็บ่ยั่งครับตักไปใส่บ่อปลาก็กินหมดครับ จะเป็นวัฏจักรชีวิตเนาะครับเนาะสัตว์เลี้ยง หรือว่าธรรมชาติของเพิ่น ฮอดเวลา บรรยากาศมันได้ธรรมชาติมันให้สิ่งแวดล้อมมันได้ เพิ่นก็สิวางไข่ครับ แต่ว่าวันข้างหน้าน้ำสิลดน้ำสิบกหรือบ่บกอันนั้นเพิ่นบ่ฮู้ครับกบเพิ่นบ่ยังลูกเนาะ เพิ่นก็คิดว่ามีน้ำเพิ่นก็ต้องวางไข่ครับฮอดเวลาของเพิ่น ซึ่งเพิ่นสิอุ้มท้อง ไข่แก่ไว้ตลอดครับ ถึงแม้ว่าสิบ่ได้เข้าคู่ ถ้าเพิ่นไข่แก่เนี่ยเราจับไปใส่ถังไว้ เพิ่นก็ไข่ครับแต่ว่าถ้าไข่บ่ได้รับน้ำเชื้อของตัวผู้มันก็สิเป็นไข่ฟอครับเป็นไข่ขาวไปเลยครับ บ่แตกลูกเนาะครับเนาะแต่ถ้าได้น้ำเชื้อของตัวผู้ก็คือ เพิ่นก็สิแตกเป็นตัวครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันครับขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่กด Subscribe ติดตามเข้ามาใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ